ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการ จัดทำเว็บไซต์นะครับสำหรับอัปโหลดข้อมูลหรือว่าเว็บไซต์โรงเรียนของเรานะครับ ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราต้องมาตรวจสอบก่อนว่า ในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ มีการล็อกอินด้วยอีเมลไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Gmail หรือว่าเมลส่วนตัวของเรานะครับ การที่จะ เข้าสู่ไดรฟ์นะครับ ที่เขตพื้นที่แชร์ให้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องมาทำการ ออกจากระบบนะครับ อีเมลที่เราใช้อยู่ให้หมดก่อนนะครับ ก็คือต้องออกจากระบบก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ เข้าโฟลเดอร์นะครับที่ เขตพื้นที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบด้วยอีเมลนะครับที่เตรียมไว้ให้นะครับ ครับจากนั้นก็จะตอนนี้คือเข้าได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการทำสำเนานะครับ โดยการคลุมทั้งหกไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกขวา เลือกทำสำเนานะครับ พอระบบทำการคัดลอกไฟล์ทั้งหกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ไดรฟ์ของฉันนะครับ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดหกไฟล์ขึ้นมา จากนั้นเราทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขชื่อเอาคำว่า สำเนาของด้านหน้าออกไปนะครับ ตัวเว็บไซต์นะครับก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนของเราเองนะครับ ตรงนี้ผมจะสมมุติว่าเป็นโรงเรียนสุจริต อันนี้ผมสมมุติชื่อขึ้นมานะครับถ้าของคุณครูก็ต้องเป็น ชื่อโรงเรียนที่เราประจำอยู่นะครับ เช่นโรงเรียนบ้านสำราญ โรงเรียนเมืองยโสธร โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันอื่นๆก็เปลี่ยนชื่อเอา สำเนาของตรงนี้ออกไปให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราก็ไปทำการแก้ไขนะครับ ชื่อตรงนี้เราออกก็ได้เพราะว่า อันนี้คือทัวร์นะครับ เราปิดออกไปเลยนะครับ เราไม่ใช้ เราคลิกที่ชื่อตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของเราเอง หรือเราอาจจะลบออกไปเลยก็ได้ เพราะว่าตัวเทมเพลตตัวนี้เราไปสร้างเป็นหัวเว็บ ไปสร้างเป็นหัวเว็บนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนใส่ข้อมูลต่างๆให้พร้อมนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนของเราเองนะครับ การอัปโหลดรูปภาพนะครับ มันก็จะมีอยู่ ตรงนี้คืออัปโหลดจากไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นเลือกจากไฟล์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ไฟล์อยู่ในเครื่องของผมนะครับ ผมก็จะเลือกคำว่าอัปโหลดนะครับ ก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมได้เตรียมไว้แล้ว เราก็ไปทำหัวเว็บไซต์เป็นของเราเองนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆให้พร้อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ด้านข้าง หรือถ้าใครชอบเมนูอยู่ด้านบน อตอนนี้ผมอยากจะลองเปลี่ยนเป็นเมนูข้างบนนะครับ คลิกที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีรูปฟันเฟืองโชว์ขึ้นมา คลิกเอาเลื่อนเมาส์ขึ้นมาใกล้ตรงนี้ก็จะมีฟันเฟืองนะครับ คลิกที่ฟันเฟืองตรงนี้ โหมดอันนี้ของเดิมคือเป็นด้านข้างนะครับ คลิกตรงนี้มันก็จะมีคำว่าด้านบน เมนูก็จะมาโชว์ด้านบนแล้วนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ โลโก้ที่โชว์อยู่ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นโลโก้ของโรงเรียนของเราได้ ในที่นี้ผมก็จะใช้ของเดิมไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูแถบด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันก็จะมี เมนูแทรก เมนูแทรกก็คือจะเป็นการแทรกข้อมูลต่างๆ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะครับ แทรกข้อความ แทรกรูปภาพ แทรกโค้ด จากที่อื่นนะครับ แล้วก็ แทรกจากไดรฟ์ก็คือไฟล์ต่างๆที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกเนื้อหา เราก็สามารถหยิบมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นว่าเรามีข่าวประชาสัมพันธ์ เราจะอัปโหลดข่าวต่างๆ เราก็คลิกบล็อกตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดข้อมูลขึ้นไปได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการแทรกปฏิทิน แทรก YouTube แทรกอะไรต่างๆ อีกมากมายนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ แท็บที่สอง แท็บที่ แท็บที่สองก็จะเป็นหน้าเว็บทุกหน้าของเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าจะมีสามเหลี่ยมอยู่ด้านหน้าตรงนี้ คลิกดูมันก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมาให้ อันนี้ก็ ทำหน้าต่างไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ รอแต่ เอาข้อมูลมาใส่ ทีนี้ เราจะมาดู คิว แอนด์ เอ ไฟล์แรกนะครับ คิว แอนด์ เอ ตอนนี้ คิว แอนด์ เอ ยังไม่มีข้อมูลอะไร พอโหลดมาหน้านี้นะครับ ผมก็จะทำการ เปลี่ยน เปลี่ยนหัวเว็บ แค่นี้นะครับ คำว่าถามตอบ เราไป ไว้ตรงไหนก็ได้ หรือลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เราไม่ใช้แล้วเราก็ลบทิ้งไปเลย เราจะเอาถามตอบการถามตอบก็คือ เครื่องมือที่สามารถที่จะ ตอบผู้รับบริการของเราได้นะครับ โดยเป็นการตอบแบบสองทาง ซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้ Padlet นะครับ มาดูด้านล่าง นี่นะครับ เข้าเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ Padlet หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมทำ คิว อาร์ Code มาให้ เพื่อที่จะได้เข้าถึงได้ง่ายๆนะครับ อ่าแล้วก็วางใส่ address bar นะครับ พอเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราก็ทำการลงทะเบียนนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยลงทะเบียน สำหรับท่านใดที่เคยใช้งานแล้วเราก็เข้าสู่ระบบตรงนี้ได้นะครับ คลิกที่ลงทะเบียน จากนั้นลงทะเบียนด้วย Google อันนี้ให้เลือกเอาอีเมลที่เป็นเมลของโรงเรียนที่เขตพื้นที่ได้จัดสรรไว้ให้นะครับ แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ เพื่อที่จะได้ทุกอย่างอยู่ในอีเมลนี้ เผื่อคนอื่นที่มาใช้ทีหลัง ก็จะสามารถใช้เมลนี้แล้วก็ทำทุกอย่างได้เลยต่อได้เลย เผื่อคุณครูที่ทำอยู่อาจจะได้โยกย้ายไปโรงเรียนอื่นนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสม แล้วก็ฟรีนะครับ เราใช้ฟรีมันก็จะได้ สามแพดเล็ตนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ใช้แพดเล็ตแค่อันเดียวก็พอนะครับ ก็เหลือเฟือ เราก็คลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ ปุ่มสร้างด้านบน เสร็จแล้ว ก็เลือกบอร์ดว่างเปล่าตรงนี้นะครับ เราก็จะมาปรับแต่งใหม่เองเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกคลิกที่ฟันเฟืองด้านล่างนะครับ อันนี้เราก็ตั้งชื่อ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ คำอธิบายเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไอคอน ผมก็จะใช้เป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็บันทึก ภาพพื้นหลัง ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เผื่อไม่ชอบสีเขียว มันก็จะมีสีอื่นๆ เดี๋ยวผมจะเอาสี สีนี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงกับสีพื้นหลังของเว็บไซต์ของเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็ความคิดเห็นนะครับ ให้เปิดด้วยเพราะว่าคนอื่นนะครับ จะได้มาแสดงความคิดเห็นต่อจากเราได้ แล้วก็เจ้าของเว็บไซต์หรือว่าโรงเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะครับ การแสดงความรู้สึก ก็จะมีทั้งรูปหัวใจ รูปโหวต รูปดาว แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ผมก็จะเอารูปหัวใจแล้วกันนะครับ แล้วก็บันทึก การควบคุมเนื้อหานะครับ เราก็คลิกเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ ต่อไปการแชร์ เราจะเอาโค้ด เราจะเอาหน้านี้ไปไว้ในเว็บของเรานะครับ เราก็คลิกที่แชร์ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ฝังในบล็อกหรือเว็บไซต์ของคุณนะครับ แล้วก็คัดลอกคลิกปุ่มนี้นะครับ มันก็จะ Copy Code ด้านบนตรงนี้ให้ เสร็จแล้วก็ปิดออกไปเลย กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แท็บด้านบน เราก็จะมาแทรกนะครับ กลับมาที่แทรก ซึ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในเมนูแทรกนะครับ แล้วก็ฝัง เลือกเป็นฝังโค้ดนะครับ แล้วก็ วางที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นี้ครับ แล้วก็ถัดไป แล้วก็แทรกครับ จากนั้นเราก็ขยายนะครับ ให้เต็มหน้าเว็บของเรา แล้วก็ด้านล่างนะครับ เลื่อนลากลงมาเลย ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะ ให้สามารถเข้ามาตอบคำถามได้นะครับ ดูตัวอย่าง ต่อมาก็ดูตัวอย่างนะครับ มาแล้วนะครับ เราคลิกบวกลองพิมพ์ดูนะครับ อันนี้สอบถาม อ่าอันนี้พิมพ์คำว่าทดสอบตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ส่ง จะสังเกตว่าด้านล่างนะครับก็จะมี สามารถพิมพ์โต้ตอบได้เป็นการสื่อสารแบบสองทางนะครับ มีคนถามมาแล้วก็ เราสามารถตอบกลับได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าหน้านี้ก็เป็นอันเสร็จไปนะครับ ออกจากการดูตัวอย่างนะครับ คลิกกากบาทด้านล่างนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วหนึ่งหน้านะครับ หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ต่อไปเราไปดูที่หน้าต่อไปนะครับ ช่องทางการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนหัวเว็บของเราก่อนนะครับ ขั้นแรก ตรงนี้เราต้องตามไปเปลี่ยนทุกๆหน้านะครับ ก็พอถึงหน้านั้นเราก็ค่อย เปลี่ยนทีหลังนะครับ ต่อมาเรื่องร้องเรียนตรงนี้นะครับ เราก็ทำการแทรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกจาก ในไดรฟ์นะครับ ในไดรฟ์ก็จะมีช่องทางการร้องเรียน แล้วก็แทรกนะครับ ครับแล้วก็ขยายให้เต็มจอ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็ลงมาอีกนิดนึง ครับผม ตรงนี้สังเกตว่า มันก็จะมีชื่อโรงเรียน ที่เราต้องไปทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ กลับไปที่ Drive นะครับ ช่องทางการร้องเรียน ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อของโรงเรียนของเราเองนะครับ ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้คือไม่ต้องพิมพ์ตามผมนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องใส่เป็นโรงเรียนของเราเองนะครับ รวมทั้งตำบลอำเภอ ชื่ออีเมลตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ที่เราจะแชร์ ลิงก์เว็บไซต์นะครับ ต้องคลิกแก้ไขตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกลง แล้วก็เบอร์โทรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ กลับมาที่ เว็บของเรานะครับ ตอนนี้เราก็คลิกดูตัวอย่างได้เลย นี่นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้านี้ ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเองนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งแก้ไขมันอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับ เราไปหน้าถัดไปเลยนะครับ ต่อไปก็หน้ารับฟังความคิดเห็นนะครับ หน้ารับฟังความคิดเห็นนะครับ เราก็เปลี่ยนหัวเว็บก่อนเลย จากนั้นก็มาที่เมนูแทรกนะครับ แล้วก็แทรกไดรฟ์ อันนี้เรามีไฟล์อยู่แล้วนะครับ เราได้สำรองไปนะครับ รับฟังความคิดเห็นแล้วก็แทรก มาแล้วนะครับ Google Form ไฟล์นี้ไม่มีที่แก้ไขนะครับ เราสามารถที่จะแทรกได้เลย เสร็จแล้วนะครับ หน้านี้ หนึ่งร้อย คะแนนเช่นกัน ทีนี้หน้าอื่นๆ อย่างเช่นโครงสร้าง แล้วก็อัปโหลดหัวเว็บก่อนเลยนะครับ โครงสร้าง เราก็อาจจะทำใหม่นะครับ หรือว่าจะใช้ไฟล์นี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ หน้านี้เราอาจจะมาแก้ไขทีหลัง เมื่อมีเวลานะครับ ครับหน้าต่อไปนะครับ หน้าข้อมูลผู้บริหารนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการเปลี่ยนหัวเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ หน้าข้อมูลผู้บริหารก็จะประกอบด้วย รูปภาพของท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุล ตำแหน่ง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือท่านใดจะใส่อีเมลด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นมีมาที่ จากนั้นมาที่เมนูรูปภาพนะครับ เราก็จะมีอยู่สองแบบก็คืออัปโหลดแล้วก็เลือกนะครับ การอัปโหลดก็คือการอัปโหลดข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ แล้วก็เมนูเลือกก็คือเลือกจากในไดรฟ์นะครับ ที่เราอัปโหลดขึ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็คือผมยังไม่อัปโหลดนะครับ ผมก็จะเลือกเมนูอัปโหลดตรงนี้ เลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วก็ลากมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ย่อขยายตามความเหมาะสมนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความด้านล่างนะครับ จัดกึ่งกลางนิดหน่อย แล้วก็จัดรูปแบบตามความเหมาะสมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูตัวอย่างได้เลย ครับ ถ้าไม่ถูกใจเราก็ค่อยมาปรับนะครับ ส่วนโรงเรียนไหนที่มีท่านรองด้วยนะครับ เราก็แทรกข้อมูลเข้าไปด้านล่างนะครับ ตามความเหมาะสมได้เลยก็แทรกเช่น แทรกก็แทรกเหมือนเดิมกับเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อมา ถ้าเป็นไฟล์อื่นๆนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่เราจะเอาขึ้นนะครับ อย่างอำนาจหน้าที่แผนอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็จะลองอีกเมนูหนึ่งก็คืออำนาจหน้าที่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนหัวเว็บไซต์ครับเมนูอำนาจหน้าที่นะครับ เราก็ทำการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปก่อน ใน โอ สาม นะครับ มาที่ไดรฟ์ของเรานะครับ เราก็เดี๋ยวจะสร้างโฟลเดอร์เก็บนะครับ ก็จะเป็นเว็บโรงเรียนแล้วก็คลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ ไฟล์ทุกอย่างเราลากเข้าไปในนั้นเลยได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะอัปโหลดไฟล์ โอ ไอ ที เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์มาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง เป็น โอ ไอ ที หกเจ็ด แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะปีถัดๆไปก็จะสร้าง หกแปด หกเก้า ไปตามลำดับ มันก็จะได้ไม่สับสนนะครับ เวลามาอัปเดตข้อมูลภายหลัง จากนั้นวิธีการอัปโหลดนะครับ เราก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ลากมาใส่ แล้วก็ปล่อยนะครับ หรือท่านใดจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆแต่ละ O ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมข้อมูลไม่เยอะเพราะว่าผมทำเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการแทรกแล้วก็จากไดรฟ์นะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โอ ไอ ที หกเจ็ด ตรงนี้นะครับอำนาจหน้าที่เราก็แทรกเข้าไปเลย แล้วก็ขยายให้เต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ได้หลายหน้าแล้วครับ ส่วนหน้าอื่นๆนะครับ เราก็ ทำการเพิ่มข้อมูลให้ครบ ในภายหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลก่อนแล้วก็มาแทรกตามวิธีเมื่อกี้นี้นะครับ วิธีต่อมาก็คือเป็นการเผยแพร่เว็บไซต์ เพื่อคนอื่นนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ หรือ เพื่อดู สำหรับตรวจสอบว่าเว็บไซต์ของเราสามารถที่จะเปิดได้หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนนะครับ คลิกที่ปุ่มเผยแพร่ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์นะครับ สามารถที่จะเผยแพร่ได้แค่ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ชื่อตรงนี้เราจะไม่สามารถมาเปลี่ยนภายหลังได้ ตรงนี้นะครับให้ใส่เป็นรหัสแปดหลักของโรงเรียนนะครับ จากนั้น คนที่ระบุนะครับ คลิกที่จัดการนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างมาแก้ไขเฉพาะด้านล่างนะครับ ตอนนี้มันจำกัดอยู่ก็คือ ใครก็ไม่สามารถที่จะดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เลือกเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น เสร็จแล้วนะครับ เราคลิกที่ปุ่มเผยแพร่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมันก็จะโชว์ข้อมูลว่า ไฟล์ไหนที่ยังไม่มีการแชร์นะครับ เราก็คลิกที่ ปุ่มแชร์ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันว่า เวลาเราเผยแพร่ออกไปแล้ว ไฟล์ที่เอาขึ้นหน้าเว็บ ได้ทำการแชร์หรือยังนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่แชร์ก็คือ เราก็เข้าหน้าเว็บได้แต่ว่าดูไฟล์ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ